สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของงานและพลังงานกันนะคะ เมื่อเราพูดถึงงานและพลังงานนะคะ ก็จะคือการเคลื่อนที่ของวัตถุจากตำแหน่งที่ หนึ่ง ไปตำแหน่งที่ สอง นะคะ สูตรของมันก็คือ อี หนึ่ง บวก W เท่ากับ อี สอง นะคะ อี หนึ่ง ก็คือพลังงานในตำแหน่งที่ หนึ่ง บวกกับ W คืองานทั้งหมดแล้วก็ อี สอง ก็คือพลังงานในตำแหน่งที่ สอง นะคะอ่ะแล้วก็จะมาพูดในเรื่องของงานกันก่อนเลยนะคะ งานสูตรที่เราใช้กันนะคะก็คือ SAM นะคะคือ SAM S ก็คือระยะทาง A ก็คือความเร่งนะคะ ส่วน M ก็คือมวล สูตรต่อไปนะคะที่เราใช้คืองานของแรงกระทำลบกับงานของแรงเสียดทานนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู เอฟ ใหญ่ลบ ดับเบิลยู เอฟ เล็กนะคะอ่ะแล้วก็มาพูดถึงงานของแรงเสียดงานงานของแรงกระทำนะคะก็คือ เอฟ เอส cos theta theta ก็คือมุมระหว่าง เอฟ เอส นั่นเองอะถ้าเกิดสมมุติเขาให้กราฟมาเป็นกราฟของแรงแล้วก็ระยะทางนะคะ คือเราจะหาพื้นที่ได้กราฟจะได้งานของแรงกระทำเลยนะคะ สูตรต่อไปคือ พี ที ค่ะ P คือกำลังงานนะคะ คูณด้วยเวลานะคะ P ก็หาได้จากการนำแรงนะคะ คูณด้วยความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยก็หาได้จากการนำ U บวก V แล้วก็หารด้วยสองนะคะ สูตรต่อไปของ P นั่นก็คือการนำงานนะคะหารด้วยเวลาค่ะอ่ะ ทีนี้เราพูดถึงเอ่องานของแรงกระทำไปแล้ว เราก็จะมาพูดงานของแรงเสียดทาน งานของแรงเสียดทานเนี่ยนะคะก็คือ เอฟ เอส เอฟ เอส นะคะก็หาได้จากค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานคูณด้วยแรงปฏิกิริยาหรือ มิว เอ็น นั่นเองค่ะ N นะคะคือแรงปฏิกิริยาคือเราก็จะมีแนวราบแล้วก็พื้นเอียงนะคะ มาพูดถึงแนวราบแนวราบนะคะก็คือ N อ่ะจะเท่ากับ เอ็ม จี นะคะ แล้วก็พื้นเอียงเนี่ย N อ่ะจะเท่ากับ เอ็ม จี cos theta ย้ำว่าเป็น theta เป็นเออ cos นะคะ cos theta นะคะอ่ะมาพูดถึงงานเสร็จแล้ว แล้วก็ไปต่อกันที่พลังงานเลย พลังงานนะคะในที่นี้พูดถึงสามตัวค่ะคือพลังงานเอ่อศักย์โน้มถ่วง พลังงานจลน์ แล้วก็พลังงานศักย์ยืดหยุ่น พลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะก็คือ อี พี อี พี เท่ากับ เอ็ม จี เอส พลังงานตัวต่อไปคือพลังงานจลน์คือ อี เค คือหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนะคะ พลังงานตัวต่อไปคือ อี เอส นะคะก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ K นะคะในที่นี้คือค่าคงที่ของสปริงหรือค่า net สปริงนั่นเองหาได้จากการนำ เอฟ เอส หารด้วยเอ่อ เอ็น เอ็กซ์ นะคะ หารด้วย x ขอโทษค่ะหารด้วย x นะคะ เอฟ เอส ก็คือเอ่อแรงสปริงส่วน x นะคะคือระยะยืดหดระยะยืดหดนั่นเองค่ะอ่ะพลังงานในตำแหน่งที่สองนะคะก็จะคล้ายๆกับพลังงานตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ แต่ว่าพลังงานตำแหน่งที่หนึ่งนี้จะคือจะห้อยด้วยหนึ่งทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่สองก็จะห้อยด้วยสองค่ะ ขอบคุณนะคะ